มา มาเย็น ลุยลุย ทำงานทำงานทำงาน เร็วผู้สาวกำลังขึ้นเร็ว เอาผู้สาวก่อน เอาขึ้น ทาก่อนตั้งทาก่อนเร็ว เร็ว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  เอาเร็ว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  เร็ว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 แชมเร็ว ตัวเมียสิโคมมาเลยนะ เร็ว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  เอาเร็วดันดันตัวเมียก่อนเร็ว ดันไปดันไป ขอกมัน กว้างอยู่เบิงหมูตัวใหญ่เบิงแคบแล้วไปเร็วเอา เอาแล้ว สุดตีน เอาเร็ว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  เอาเร็ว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  ถอยหลังถอยหลังเร็วถอยหลัง ถอยหลังเร็ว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  เอาเร็ว เอาเร็ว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  เอาเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เอาขึ้นขึ้นเร็ว ใหญ่ๆ ก็จะผสมบางทีเราก็ต้องแต่ละแม่จะไม่เหมือนกันเนาะแม่เตี้ยสูงต่ำ จะผสมยากง่ายไม่เหมือนกัน จิ๋มแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกัน จิ๋มบางคนบางตัวอยู่ข้างล่างบางตัวเนี้ยจะจิ๋มงอนบนเนี่ยจะผสมยากผสมจริง เพราะกว่าจะ ถ้าเราไม่จับช่วย ก็จะทำให้เขาผสม อ่าไม่ตรงช่องคลอดเนาะเออ ครับเราก็ช่วยพยายามจับ มันก็จะง่ายไม่งั้นตัวผู้จะเหนื่อยก่อน เวลาปีนตัวเมียหลายๆรอบจะเหนื่อยแล้วไม่ได้เอามาไม่ได้ผสมเลย แต่ ทำให้ตัวผู้เหนื่อยแล้วก็ไม่ได้ผสมทำให้การตกไข่ที่เราจะผสมให้มันควบคุมเนี่ยไม่ดี ครับผมถึงต้องอ่าจะเช้าเย็นอาจจะจะแยกคอกอ่าอยู่คอกใครคอกมันแล้วก็เวลาจะผสมจะค่อย ไล่แล้วก็เอาเข้าผสมผสมเสร็จหมูตัวผู้ลงก็ค่อยเอาออกครับกว่าผมจะทำอย่างนี้ทุก อ่าตั้งแต่เลี้ยงมาก็จะทำแบบนี้ประจำไม่งั้นมันอย่างที่บอกถ้า อยู่ร่วมกันเลยอ่ะ มันก็ได้แต่บางทีถ้าหมูตัวโตอย่างเงี้ยตัวผู้ตัวโต มันก็จะทำให้เวลาปีนตัวตัวเมียบ่อยๆอ่ะถ้ามันไม่ได้อ่ะมันก็จะเหนื่อย ครับ อันนี้เราก็ช่วยจับช่วยจับใส่ก็จะแบบ นั่นนะก็คือนั่นสบายละรอมันลงรอลงแล้วก็เอาเอาไล่กลับ ครับก็จะทำประมาณนี้ทุกทุกชุดของผม ครับ ก็ไปชมเช้าเย็นจนจนหมู จนหมูไม่ขึ้นครับ จนหมูไม่นิ่งไม่นิ่งคือหมายถึงหมายถึงยังไงตัวเมียไม่ไม่ยอมให้ตัวผู้ปีน ครับนั่นคือ อ่าก็ เราก็เอาตัวผู้ออกครับ ก็ หมูจะเป็นสัตว์นิ่งอยู่สองวันเนาะเราก็ผมจะผสมเช้าเช้าเย็นสองวันเลยอันนี้ผสมครั้งที่สามครับ เย็นเมื่อวานและเช้าวันนี้และเย็นวันนี้ครับนี่ครับ ก็จะเอาเอาผสมอีกพรุ่งนี้เช้าอีกเหมือนกันครับ ก็จะผมหมูจะหมูผมจะผสมผสมแบบนี้ ครับทุกชุด หนึ่งคือเพื่อให้คุมการตกไข่ ของแม่พันธุ์เพราะแม่พันธุ์มันจะไม่ได้ตกไข่ ทีเดียวนะครับมันจะตกไข่เป็นชุดเป็นชุดครับ ครับก็อาศัยที่แบบเราผสมให้มันคุมไว้ จะได้ให้มีอ่าได้ลูกที่สิบตัวขึ้น ครับผม เนี่ยผมก็จะทำแบบนี้ ใหญ่ๆครับ ครับ ก็หมูผมจะมีคลอดเรื่อยๆเนาะหมูดำเบิร์กเชียร์ก็ อ่า ก็ฝากกดติดตามเนาะทางช่อง YouTube ผม Monchai Style ก็จะมี อะไรเกี่ยวกับหมูหรืออะไรดีๆเกี่ยวกับเกษตรก็จะทำลง เขาก็จะลงครับ ลงแล้วก็เดี๋ยวก็จะไล่ออก จะหาอะไรกินละเก่งเก่งเก่งเราก็เสร็จก็เราก็จะนั่น ก็เดี๋ยว แล้วผมจะ เอาไข่ครับมาบำรุงหลังจากเครื่องผสม ตัวเมียยังขึ้นอยู่เลยครับ <laughs> คือ คือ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 ครับเนี่ย ก็จะ ก็จะไล่กลับคอก มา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 กลับมา มาเร็วมามามา มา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 กินไข่เร็วเร็วมา เราจะไล่กับคอก แยกผสมเสร็จลงเสร็จก็คอก วันละ ครั้งละทีก็พอครับ เดี๋ยว ก็จะประมาณนี้ ก็แล้วเขาผสมเสร็จเขาก็จะมารอเพราะเราจะ ให้กินไข่ทุกครั้งหลังผสมครับก็จะเดี๋ยวต้องไปเอาไข่มาบำรุงก็จะประมาณนี้ครับเวลาผสมหมูผม ครับ แชมป์ ครับรอแป๊บนึงเดี๋ยวมาให้ดู ก็ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube ครับขอบคุณครับ